รื่อย จนก่อนคุณยายไสวจะเสีย เมื่อวันที่ สิบสี่ เมษายน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ช่วงเวลา สิบสองนาฬิกา ซึ่งเป็นวันครอบครัว ลูกๆหลานๆ ได้รวมตัวกันมาเพื่อรดน้ำดำหัว ถึงบ้านคุณยายไสวโดยพร้อมเพรียง คุณยายไสวดีใจมาก จากที่ไม่เคยพูดจามาหลายวัน เนื่องด้วยมีอาการเหนื่อยและอ่อนแรง วันนั้นท่านได้พูดขึ้นว่า เข้ามาใกล้ๆ จะให้พร ทุกคนนั่งพนมมือและตั้งใจฟัง คุณยายไสวกล่าวว่า ขอให้หายเจ็บ หายป่วยเด้อลูกเด้อ ร่ำร่ำรวยรวยเด้อลูกหลาน ลูกหลานได้ยิน ต่างพากันซาบซึ้งน้ำตาไหล ที่ท่านเอ่ยปากพูดด้วยน้ำเสียงเพียงเบาๆ ทุกคนยกมือขึ้นเหนือหัว รับพรจากคุณยายไสว แต่ลูกหลานก็ไม่คิด ว่านี่คือคำอวยพรสุดท้ายของท่าน จากนั้นช่วงเวลาประมาณบ่ายๆของวันนั้น คุณยายไสวเริ่มมีอาการเป็นไข้และหนาวสั่น ไม่ยอมรับประทานอาหาร แม้กระทั่งน้ำ ท่านก็ไม่ยอมดื่ม ลูกหลานได้แต่เพียงบีบนวด ให้กำลังใจและคอยหยอดน้ำให้ท่านเป็นระยะ ซึ่งอาการของท่านก็ไม่ดีขึ้น จนกระทั่งถึงเวลาประมาณตีสอง ท่านก็มีอาการหายใจติดขัดและไม่เป็นจังหวะ ด้วยความเป็นห่วงลูกๆ จึงได้บอกแม่ นอนพักผ่อนนะ ท่านก็โต้ตอบด้วยน้ำเสียงเบาๆว่า ถ้าแม่อยากนอน แม่จะนอนเองลูก แล้วไม่นาน ท่านก็สิ้นไปด้วยอาการที่สงบ ในเวลา สองนาฬิกาสามสิบนาทีของคืนนั้น ขอให้คุณยายไสวศรีแสง ไปสู่สุคติ ในสัมปรายภพเบื้องหน้าบนสวงสวรรค์ จากลูกหลานทุกคนด้วยรัก และอาอาลัยยิ่ง คุณยาย ซึ่งเป็นที่รักของพวกเราทุกๆคนตลอดกาล แล้ววันนี้ครับ สิงโต มีกลอนหนึ่งบท ที่จะมามอบให้กับยายนะครับ เพื่อเป็นอนุสรณ์ให้กับคุณยาย แด่คุณยาย ชีวิตยายมีแต่ให้ ไม่รู้จบ รักเคารพ ยายด้วยใจไม่ห่างหาย กราบวันทาศพยาย ด้วยอาลัย ทั้งกายใจเคารพยายด้วยผูกพัน ชีวิตยาย ต่อสู้ เลี้ยงลูกหลาน ต้องทำงาน เหน็ดเหนื่อย เมื่อยแสนเข็ญ หลังสู้ฟ้า หน้าสู้ดิน เพราะลำเค็ญ เพื่อให้เห็น ลูกหลาน ได้มีกิน ชีวิตยาย เป็นแบบอย่าง ให้แก่หลาน เดินถูกทาง ถึงที่หมาย ได้ดังฝัน ประสบโชค มีสุข ทุกคืนวัน เป็นมิ่งขวัญพันผูกหลานร่มเย็น ต่อแต่นี้ ไม่มี ยายอีกแล้ว ไร้วี่แวว หาไหน ก็ไม่เห็น เคยปรึกษา เคยพูดจา ทุกเช้าเย็น ตอนนี้เป็นสุดแต่กรรม จะนำไป ลูกหลานญาติมาส่งยายในวันนี้ ต่างล้วนมีใจรักมั่นไม่หวั่นไหว ถึงอยู่ห่างแห่งหนตำบลใด ทั้งใกล้ไกล มาส่งให้ยายไปดี ขอกุศล ผลบุญลูกหลานสร้าง โปรดนำทางส่งยายให้ ไปสุขี อยู่เป็นสุขบนชั้นฟ้าสุขาวดี อันเป็นที่สงบสุขนิรันดร์กาล หากชาติหน้า เกิดใหม่ ได้ผ่านพบ ขอประสบพันผูกเป็นลูกหลาน ได้ตอบแทนพระคุณยายนานแสนนาน เหล่าภัยพาน ไม่มาพราก เราจากกัน ยายจะอยู่ในใจของผม และลูกหลาน ตลอดกาลครับ ผมรักยายมากครับ ขอบคุณครับ